ใช่ไหม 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 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้พาน้าๆมาเที่ยวที่อ่าวบ่อทองหลางได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ คลื่นลมเบาลงครับ วันนี้ก็มาในช่วงตอนเย็นๆนะครับ ก็กะว่าจะลองมาสำรวจตกหมึกตกปลาดู ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าผลประกอบการวันนี้จะเป็นยังไง เมื่อวัน2วันก่อนคลื่นยังแรงอยู่เลย พอมาวันนี้ก็เรียบนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าจะเป็นยังไง วันนี้โปรติ๊กมาด้วยครับ เดี๋ยวก็จะช่วยกัน กระจายสำรวจหมายดู ว่า พอจะหาอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ปลาไปกินอยู่ บริเวณนู้นครับ ปลาชักโง้ง เห็นโปรติ๊กเอาขึ้นมารอบละโอ้ยตรงนี้ก็ได้ครับ เอาแล้วเว้ยไม่แห้วแล้วเว้ยวันนี้ มีข้างทองกลับไป ทำแดดเดียวก็ยังดี ดูครับใช่ข้างทองไหม ใช่ด้วย2หน่วยครับ2หน่วยแรก ถือเป็น ปลาที่ สารพัดประโยชน์นะครับ ทำเหยื่อก็ดี เอาไปกินก็ดี หลุด ปลามันจะโฉบเหยื่อนะครับบางทีมันก็ เกี่ยวนิดนึง พอดึงแรงหน่อยมันก็จะ หลุดครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อตอนเย็นมา ไม่มีวี่แววมากินเอาใกล้ๆมืดนี่เองครับ ถ้าได้แค่2ตัวก็ <laughs> ทำเหยื่อตกปลา แต่ถ้าได้ เยอะๆหน่อยก็คงเอาไป แล่ตากแดดเดียวทอดกรอบๆหน่อย นะครับ มันมาตื้อๆวะ ก็ข้างท้องนี่หว่ามันมาตื้อๆ โอ้ ช่วงนี้ข้างทองอ้วนดีครับ สกอร์ยังอยู่ที่3แต้ม นี่ครับ มาอีกแล้ว คลิปนี้คงเป็นคลิป <laughs> พาตกชักโง้ง2หน่วยครับ อ้วนหน้าทางกับข้าวจริง การตกแบบซาบิกินี้ก็ ถือเป็นการตกปลาที่ <laughs> ค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็ได้ผลดีซะด้วย ได้ทั้งเอามาทำกับข้าวทั้งเอามาทำเหยื่อตกปลาโอ้โห ทำไมครั้งนี้มัน อะไรอ่ะ หรือขยะวะ เฮ้ย เฮ้ย คุณพระช่วย มายังไงนี่ชักงงหมึกตัวสวยด้วย <laughs> เก็บรูปหน่อยครับ โอ้ยหมึก หรือจะเปลี่ยนตกหมึกดีวะ ถือว่าหมึกตัวนี้ สวยนะครับ ติดเบ็ดซาบิกิมา ตอนแรกนึกว่าติดขยะมาครับ มาตื้อๆเราก็ <laughs> โอ้ยโชคดีเว้ยวันนี้ อีกตัวดิอ่ะ มันต้องมีคู่ หมึกอาจจะ ไล่ กวดลูกปลา แล้วก็ <laughs> ฟลุกมาโดน เบ็ดชักโง้งพอดี ยังฮา <laughs> โอ้ยอย่าไปคุยได้ไหมเนี่ยได้หมึกตัวสวยแต่ได้แบบฟลุกๆนี่ ที่จริงถ้าตกหมึกนี่ก็ น่าจะได้ลุ้นอยู่ครับ แต่ช่วงนี้ไหนๆชักโง้งมันกำลังกินก็ตกชักโง้งไปก่อน ตัวมันเล็ก เดี๋ยวดูก่อน ไซส์ทอดกินได้หรือเปล่า ถือว่ามา สำรวจสภาพอากาศช่วงที่คลื่นลมเบาลงครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมดีกว่า หมึกมีนะครับอาศัยดวงเอาถ้านาจะมาตก <laughs> เพราะก่อนหน้านี้นี่ปั้มตกหมึกอยู่พักใหญ่เงียบ เอาชักงงตกปลาติดหมึกมาเฉยก็ <laughs> นะ เฮ้ยทำไมเงียบแล้ววะ ไหนวะ หมดเวลาแล้วอ่ะ เฮ้ยได้ถึง10 ตัวที่ เอามา อุ้ย อุ้ย ชักโง้งขาด เวยเอ้ย เนี่ยครับนะซื้อชักโง้งมาต้องตรวจสอบดีๆด้วยนะครับ บางทีมันก็มัดมาห่วยๆได้ไม่กี่ตัว
ยัง โอ้ได้เหมือนกันนะ
เห็นหมึกเปล่า
ไอ้ยา
หมึกชักโง้ง
เฮ้ย เอาจริงไง
<laughs> จริงดิ ชักโง้งตื้อๆแม่งติดขยะ หมุนมาขยะน้ำตาลน้ำตาลพอมาขึ้นมาเฮ้ย เกี่ยวหนวดมาอันนึงเกี่ยวปีกมาอันนึงอยู่เลย ลองแคะดูได้หรือจะลองมีดมีถ้าจะแล่
ไม่เอาแล้วกัน
แสดงว่าหมึกมีตัวสวยด้วย แต่ตัวนี้มันโชคร้าย โอ้
หาหลุดหายไปไหนวะ ต้องมีสัก3 ตัว ได้
ใช่ไหม
โอ้
ใช่ไหม
โอ้
ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ
ใช่
ใช่จะได้เล่นด้วย
ใช่ เฮ้ยอย่ามุดดิมุดยังวะ เฮ้ยเดี๋ยวก็เห็น เออไม่เสียแรงที่แกะกล่อง
มาครับหนึ่งตัวไอ้ป๊อก
อย่าลดอีกล่ะ
เฮ้ย
พี่อย่างเงี้ยชอบอยู่ มันอย่างบล็อกเลยเนี่ย มันจะเข้าเหยื่ออยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวอ้วนหล่นตกน้ำอีก
ระวังระวังระวังมันสะบัดเหยื่อ
ไอเหยื่อไม่เกี่ยวหรอกกลัวปลาตก
<laughs>
ดูดิ
โอเคอยู่ใส่ทำห่อหมกได้ เอาละ
วิ่งเก่ง ขนาดวอดป๊อกแล้วยังไป นี่แหละไซส์นี้ที่โดดตรงนี้ แกะกล่องก็โดนเลย แน่นอน
<laughs> เปิดเลิกได้ดี
ไม่เอาแล้วนะนายอ่ะเราไม่เชื่อใจ
วางดีๆโอ้ยเดี๋ยวหาย
เราไม่เชื่อใจนายแล้วไม่เอาใส่ถุงเลย
<laughs>
ไม่เอาแล้ว
เร็วๆเดี๋ยวฝูงย้าย
น่าก้อนหินก้อนข้างหน้าเนี่ยน่ากลัวน้ำลง
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร อะไรอ่ะ
อะไรมันคืออะไร
อะไรอ่ะ
วิ่งด้วย
อะไรอ่ะ
วิ่งใกล้ๆนี่เอง
อะไรอ่ะ ใครล่ะเขานั่นแหละเฮ้ยเพื่อนมันบอกเมื่อกี้แบบบอยติดแบบนู่นขึ้นนู่นนะ เดี๋ยวนี้ ติดข้างในด้วย
วิ่ง
ลงถึงกัดเลย
ไม้แรก
ใหญ่หลุดน่าจะหลุดนะพี่บอย วางเบ็ดแล้วมันที่ข้างน้องกัน
โอ้ใช้ได้ครับตัวนี้
เอาแล้วทีนี้ปากฉีกอยู่
เดี๋ยว
นอนเข้าช่องเลยอย่าคลอง
กำลังจะหาที่วางมันแบบ
เอาหลุดแล้ว
อยู่ <laughs> แล้วกูจะไปไหนได้
ก็จับแล้วจับฟาดป๊อกอีกทีนึงก่อน ฟาดเลยฟาดป๊อกทิ้งก่อน
เอามีดจิ้มเอา
โอ้มีดจิ้มเอาที
เดี๋ยวเนื้อช้ำ เดี๋ยวเนื้อช้ำกินไม่อร่อย
ฟาดหัว เร็วเร็ว
ต่อ
เร็ว ลงมา
<laughs> เดี๋ยวดิ ลื่นแป๊บเลย มาครับ 1-1
หลุดไปหนึ่ง
เฮ้ยปลาหลุดใครเขานับกัน
นับหมด
<laughs>
โอ้ย ตัวเมื่อกี้กัดไม่โดนเหยื่อ เข้าเบ็ดเต็มๆ ตัวเมื่อกี้อย่างใส่กัดโดนตัวไม่ได้ดู ปวดเลย
สะบัด
เมื่อกี้พี่บอยกอมานานยังกอมาถึงนี่ยัง
งวด
คิดว่าลงแล้วก็กอแล้วก็ปักเลย
เฮ้ยไม่กอมาสัก พักแล้ว เกือบถึงครึ่งแล้วอ่ะ
เอาเอาเอา
ยังอยู่ยังอยู่ยังมี
โอ้เฮ้ยทำไมตัวเล็กจังอะ <laughs> ทำไมตัวเล็กจังอะ ทำไมตัวเล็กจัง ตัวกระเปียกหนึ่ง
มาอีกหนึ่งครับ
โอ้โหตัวเท่ากันเลย
<laughs>
จำจำ จำจำ ทำไมตัวเล็กวะ
สองแล้ว
โอ้ยเหี้ยขาดเลย
มันชอบกินสีใหม่ๆยังไงวะ
<laughs>
<laughs>
อย่าแกะกอง ยิ่งเล็กวะ ยิ่งตกยิ่งเล็ก น่าอยู่สูงใหญ่นะตัวเล็กขนาดนี้ แต่
แต่ก็
ว่า
เฮ้ย
โอ้ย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 
อีกหนึ่งครับอีกหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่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 
ไม่เท่าไหร่อยู่ตรงไหนวะ ตามตูดมาดิ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ไซส์เดียวกัน
โอเค 2-2
2-2แล้วครับ อย่าหลุด <laughs> ติดตัวเดียวเอง นั่นไงล่ะ
ทำไมปล่อยปลา
แม่งเอ้ย
มาต่อผม
เฮ้ย
อะไรวะ ได้ตั้ง3 ตัวปล่อยได้ไงอ่ะ
จะเอาขึ้นอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย เครียด เอามาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้
เฮ้ยอะไรวะมันกัดไวขนาดนั้นเลยอ่ะ อยู่ตรงไหนวะนะอ๋ออยู่ในนู้น
ตีเยื้องมาทางนี้
เออ กินไปมั่งกินไปมั่งลงถึงกัดเลยอะไรวะ
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เฮ้ย
โอ้ยยึดมากไอตัวโอ้ยโดนควบ
เฮ้ยเฮ้ย ไอเหลืองกัด พี่บอยพี่บอยพี่บอย
ตีเลยตีเลยตี
เหลือแต่หัว
ไม่ตีเอาไอเหลืองไง
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยเหลือแต่หัว
ผลงานไอเหลืองครับ
โอ้โหพี่บอยไอเหลืองตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้
โดนมันเอาไปกินครึ่งตัว
เหลือท่อนหัว ไอเหลืองตัวเบลเลอร์เลย อันนี้ไม่หลุดแน่ ทำไป
โดนเก็บสวย
อันนี้ขอครึ่งเลย ขอครึ่ง
ผมชอบสีนี้เดี๋ยวจัดให้ดู
ตัวครึ่ง
หมอ <laughs> พอได้ทั้งตัวก็หลุด
ตัวครึ่ง
มาเหลือครึ่งตัวครับ โดนพวกเก็บสวยเอาไปกิน
ไว้เหลืองมาแล้วปลาหายหมดเลยเนี่ย นี่ต้อง จัดแต่เหลืองแล้วพี่บอยปลาเล็กหายมาแหละ ตัว มีตัวจากเหลือง ลูกปลาหายเรียบเลยเนี้ยผมว่าไม่กัดแล้ว
รอลุ้น มันจะอิ่มแล้วดิไอ้เหลืองอ่ะ
โอ้โหโดนไปท่อนเท่านั้น
เออ ตอนแรกว่าเอ้ยตัวเล็กตัวเล็กไอ้มันปุ้งอุ้ย
เห็นแล้วผมเห็นแล้วเหลืองขึ้นมา
เออแต่ลูกไอ้ตัวเล็กน่าจะหายหมดจริงอ่ะ
หายหมด ไม่เหลือ
โอ้แล้ว
ชิบหายแล้วมาพูดตอนนี้ ชิบหายแล้ว จะทำไงวะเนี่ยเลิก ไม่เอาแล้ว
อ๋อ
เสียเหยื่อ
อะไรวะเห็นตัวสามตัวได้ตัวครึ่ง
เฮ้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 
<laughs> วันนี้แพ้โปรติ๊กครับโปรติ๊กจัดไปสอง <laughs> ชนะไปครึ่งตัว
ทำหล่นไปคนละตัวเหมือนกัน
<laughs> หลังจากที่ไอ้เหลือง <laughs> เอาไอ้สากไปกินครึ่งตัวแล้ว คิดว่านะครับฝูงไอ้สากป๊อกก็คงกระจายฮะไอ้เหลืองไล่กวด หลังจากนั้นมาก็คือเงียบเลย อดเลยทีนี้ <laughs> อุตส่าห์ปลากัด3ครั้ง ได้ปลามาตัวครึ่ง ค่อนข้างจะซวยครับวันนี้ เดี๋ยวคราวหน้าครับเดี๋ยวมาลองใหม่ ยังไงก็ ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไฟฉายในกระเป๋า
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่ๆออกมา
โอ้ปลากำลัง มันเลยไอ้เหลืองมา
ส่วนคลิปนี้ก็จะออกทุกวันจันทร์นะครับ ประมาณสัก 5:30 สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ใช่เหรอตีไปนู่น